คอนเทนต์อยู่รอบตัวค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ คุณแม่มาเข็นน้องเล่นนะคะ รับแดดกันค่ะทุกคน เราจะสิงอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ ไม่ได้นานนะคะ เราต้องออกข้างนอกบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านไหนก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะทุกคน ไปบ้านไหนทันก็ไปนะคะ บ้านไหนไม่ทันก็เอาไว้ก่อนนะคะ เอาภาพสวยๆมาฝากนะจ๊ะ เห็นบรรยากาศแล้วก็สดชื่นนะคะ มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ แดดอ่อนๆ ก็เข็น เข็นรถเล่นกันค่ะ ดูสิคะความงามนะคะ ของต้นไม้ใบไม้ ที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ใบไม้ร่วงเต็มถนนไปเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆที่แบบว่าติดตามกันนานๆนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าช่วงหน้าร้อนมันก็จะเขียวขจีสวยงาม ผ่านจากหน้าร้อนไปก็ออทุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นช่วงใบไม้ร่วงนะคะ พอหมดจากหน้านี้แล้วก็จะเข้าหน้าหนาวนะคะ มีหิมะปกคลุม บรรยากาศก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ถ่ายรูปที่เดิมๆแต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะวนกันอยู่แค่นี้แหละค่ะ ถามว่ามีคอนเทนต์อะไร ไม่มีนะคะทุกคน คอนเทนต์คือเดินค่ะ เดินดูธรรมชาตินะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้ไปนะคะ ไปไม่ได้เลี้ยงลูกนะคะ ก็นี่แหละค่ะที่เที่ยวของเรา แค่ออกจากนอกประตูบ้านก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแล้วนะคะ อยู่มานานนะคะ แต่เราก็ยังชอบอยู่ดีค่ะ บรรยากาศนะคะ ถนนรถวิ่ง โอ้ยสวยงาม คือเอาจริงๆ คนที่แบบชอบกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ เขาก็จะว่าสวยงามนะคะ โอเค มัน มันเลิศอะ มันดีอะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบ ต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ชอบในเมือง ชอบห้าง ชอบช้อปปิ้ง ธรรมชาตินะคะ ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ บางคนก็ชอบรถก็จะขลุกแต่อยู่กับรถค่ะ ชอบรถทั้งวัน เอาจริงๆ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้ดูความแตกต่าง งามค่ะ งามคนละแบบ มีการชิมด้วยนะทุกคนค่ะ มันกินไม่ได้ลูก ไม่กินหรอก เอาหมวกมาค่ะ เออ เอาหมวกมาให้หม่าม้ามา มา เอาหมวกมาให้หม่าม้า หนูจะใส่เหรอคะ เอาใส่ค่ะ ใส่เลย น้องเอลล่าจะใส่หมวกค่ะ มันหนาวใส่เลยค่ะ เอาใส่ใส่ใส่ เอาตะเอาโตะถึงโตะถึงถึงถึงโตะถึงถึงโตะถึงโตะถึงถึงถึงโตะถึงถึงโตะถึงโตะถึงถึงถึงโตะถึงถึงโตะถึงโตะถึงถึงถึงโตะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่ค่ะ หนูจะมาทำการแสดงโต๊ะถึงถึงค่ะ เอาไปไหนแล้วลูก เอาโต๊ะถึงถึงมาตรงนี้ มาโต๊ะถึงถึงทางนี้มา บรรยากาศนะคะทุกคน พาน้องเอลล่ามาเดินเล่นว่าจะไปสนามเด็กเล่นลมแรงมากนะคะแวะทักทายป๊าป๊าเขาแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ทำงานป๊าป๊าอยู่ข้างหลัง แล้วเราก็จะหาอะไรกินแถวๆใกล้ที่ทำงานป๊าป๊านะคะ แล้วเราก็รอกลับบ้านพร้อมกัน กว้างใหญ่มากไม่ค่อยมีคนนะคะ ในห้างนะคะเนี่ยมารอป๊าป๊าเขา ยังไม่เลิกงานจ้าเลิกงานบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ห้องนี้ก็จะอยู่กับน้องเอ็นล่านะคะ เหมือนเป็นห้องเลยค่ะ ข้างๆเขาก็จะขายของแต่ว่าไม่ค่อยมีผู้คนนะคะ เขาทำงานกันอยู่ กว้างมาก วิ่งเล่นได้เลยนี่ นี่นะคะร้าน